ขอความเจริญในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย ปัญหาในวันนี้คงเป็นปัญหาของพระนักเผยแผ่ที่มารับการอบรมณวัดคีรีวงศ์ อำเภอเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์ต่อไป ที่จริงเป็นโครงการของกรมการศาสนานะฮะ แต่กรมการศาสนานั้นก็น่าสงสารไม่มีอาคารสถานที่อะไรทำงาน ก็ไปยืมวัดเขา สงสารศาสนาพุทธเหลือเกิน ไม่รู้เป็นยังไง มัน เป็นเรื่องน่าคิดนะฮะว่า วัดในกทม.มีตั้งหลายร้อยวัดนะ ไม่มีอาคารสักหลังหนึ่งที่ประชุมพระได้เป็นพัน ไม่มีสักแห่งหนึ่งนะ เว้นไว้แต่ที่พุทธมณฑล เกิดถ้าเราจะรวบรวมกันทำงานเนี่ยช่วยกัน คือทำงานมุ่งไปสู่พระพุทธศาสนาเป็นประการสำคัญ เราพระแต่ละรูปเนี่ยทำตัวเป็นคนสนองงานพระพุทธเจ้านะรับใช้พระพุทธเจ้า รับใช้พระรัตนตรัยเพื่อง่ายรับใช้พระรัตนตรัย คือยังนึกถึง ในช่วงตรงนี้พระ ทั้งหลายก็คงจะ วุ่นวายกันเรื่องสมณศักดิ์นี่ตั้งอะไรเดือนอะไรเดือนกรกฎาสิงหากันยาตุลาไป ตุลาในเรื่องยังมีข่าวนะฮะมีข่าวว่าใครผ่านไม่ผ่าน ตรงนั้นเนี่ยที่จริงเนี่ย ถ้าเรามองให้ดีว่าในคำอาราธนาเนี่ย ขออาราธนาให้รับธุระพระพุทธศาสนา เป็นภาระสั่งสอน ช่วยระงับอธิกรณ์ อนุเคราะห์พระภิกษุสามเณรในพระอารามโดยควรเทินเนี่ยประโยคเหล่านี้นะ ข้อความแค่สองบรรทัด ถ้าตั้งใจสนอง งานตรงนั้น การเป็นก็ไม่มีปัญหาหรอก แต่ว่าเราอย่าลืมว่าการเป็นนั้นมันเป็นภวตัณหาคือตอบสนองภวตัณหา แต่การทำงานนั้นมันเป็นวิริยะ เป็นบารมี จะต้องมีปัญญาจะต้องมีวิริยะจะต้องมีสติจะต้องมีสติจะต้องมี ศรัทธาอะไรต่างๆจะมีจิตใจหนักแน่นมั่นคง ไอ้ตรงนี้ปรากฏว่าเลยหากันไม่ค่อยได้ เป็นเรื่องที่น่าเสียดาย ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกัน วัดต่างจังหวัดมีหลายวัดนะฮะที่มีอาคาร สามารถประชุมพระได้เป็นพันเนี่ยมีหลายวัด คือไปต่างจังหวัดโดยเฉพาะทางภาคอีสานนี่เยอะเลย อาคารบางหลังนี่พื้นที่ตั้ง เป็นไร่ๆเลยนะหลายๆไร่ แต่ว่าในกรุงเทพแปลก ไม่มีเลย ก็ยังนึกว่า ต่อไปเนี่ยอาจจะต้องไปเช่าสถานที่ต่างๆแต่พระเองก็ขัดข้องโดยรูปแบบของความเป็นพระในขัดข้อง ที่จริงเลยเนี่ยโรงแรมบางโรงแรมเนี่ย เยอะอาตมาเคยเป็นวิทยากรอบรมตามโรงแรม อบรมพวกข้าราชการอะไรส่วนมากข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการนะ ก็เยอะกว่าสปช.อะไรนี่ก็เยอะ ก็จุคนได้เป็นพันๆบางแห่งเคยไปอบรมเป็นตั้ง 2-3 พันนะ อบรมได้ แต่พระเราเนี่ยไม่มีที่น่าสงสาร ก็ต้องไปอาศัยวัดเขา วัดอาคารก็เยอะแล้วก็ที่ที่จริงพระนักเผยแผ่เนี่ยเราก็ใช้มากไม่ได้นะคราวหนึ่งก็ประมาณไม่เกิน200นะ มากเกินไปก็อบรมลำบากเพราะมันต้องฝึกซ้อมนะฮะต้องฝึกซ้อมภาคสนาม เราก็หลายหัวข้อกว่าจะผ่านไปได้เนี่ย แต่หลายรูปมันก็เอาไม่ทันนะ แต่ทำไม่ได้คุณภาพจริงๆเนี่ยจริงๆมันทีถึง 40-50 รูป เอาหลายๆรุ่นอะไรกันต่อๆกัน แต่ว่าทำกับกรมการศาสนามันทุนค่อนข้างสูง ค่าใช้จ่ายเยอะมีแต่ค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลย ตรงนี้มันที่จริงศาสนาเนี่ยถ้าเรา ระดมสรรพกำลังกัน มาช่วยเหลือกิจกรรมต่างๆกัน แล้วก็ใครมีคุณสมบัติเด่นตรงไหนก็ดึงคุณสมบัติตรงนั้นของตนออกมา แล้วก็ใช้ไปให้เกิดประโยชน์ ก็จะช่วยพระศาสนาได้มากทีเดียว ปัญหาที่ท่านถามเนี่ยที่จริงก็น่าสนใจนะ ท่านถามว่าพระยาบุคคลระดับโสดาพระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีต้องปฏิบัติอริยมรรคให้เกิดเป็นมรรคสามังคีหรือไม่ครับ มรรคสามังคีทั้งหมดนะฮะ แต่ว่าปริมาณเนี่ยมันมากหรือน้อย คือเราจะเห็นว่าอย่างระดับพระโสดาบันกับสกิทาคามีเนี่ย อริยมรรค5 ข้อของไม่ใช่6 ข้อของท่านในสมบูรณ์ คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิของท่านในสมบูรณ์ สัมมาทิฏฐิกับสัมมาสังกัปปะนั้นยังพอประมาณ ไม่ใช่คือ สัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ ของท่านเนี่ยสมบูรณ์ แต่อีก5 ข้อเนี่ยนะอีก5 ข้อเนี่ย คือสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะนั้นพอประมาณ แต่พอถึงพระอนาคามีเนี่ย สมบูรณ์หมด6ข้อที่ว่าเนี่ย คือสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาชีวะ สัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิแต่สัมมาสังกัปปะสัมมาทิฏฐิเพิ่มขึ้นแต่ยังไม่สมบูรณ์ แต่ก็เป็นมรรคสามัคคีนะฮะเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เพราะว่าพระอริยบุคคลเนี่ยต้องบรรลุญาณด้วยกัน เป็นการบรรลุระดับอริยมรรคคือเกิดญาณด้วยกัน อย่าลืมมาเป็นการทำลายกิเลสนะตัวญาณเป็นแสงสว่างคือเกิดขึ้นแล้วก็ทำลายกิเลส เพราะฉะนั้นต้องทำลายกิเลสได้ จึงจะเรียกว่าเป็นการบรรลุที่แท้จริง พอมาถึงพระอรหันต์ก็จบ นั้นมรรคสามัคคีเต็มเปี่ยมนะจบก็กลายเป็นสมาญาณะที่สมบูรณ์ มันเหมือนกับอะไรล่ะ มันเหมือนกับนักศึกษาปริญญาตรีนะฮะเราจะเห็นว่าเราเรียกนักศึกษาแล้วเด็กปีหนึ่งเนี่ยนะ แต่ว่านักศึกษาที่จบเป็นบัณฑิตนั้นคือจบปีสี่ แต่การเรียกชื่อเราก็เรียกไปโดยลำดับ ท่านก็ถามต่อไปว่ากระผมคิดว่าอริยมรรคน่าจะเป็นทางปฏิบัติของพระอรหันต์เท่านั้นไม่หรอฮะ ปฏิบัติด้วยกันนั่นแหละ แต่คุณธรรมของพระบุคคลชั้นต้นนั้นน่าจะยังปฏิบัติในอริยมรรคยังไม่ครบก็ใช่ฮะ ปฏิบัติยังไม่ครบ พอครบถ้วนสมบูรณ์เนี่ยต้องเป็นพระอรหันต์ แต่ว่า มรรคมันเกิดด้วยกันคือต้องเหมือนกันนะอย่าลืมนะฮะอย่าลืมแต่ว่าพระโสดาบันนั้นท่านทำลาย ถ้าเรามองสายปัญญาของท่าน ท่านเป็นทิฏฐิสัมปันนะ คือสมบูรณ์ด้วยความเห็นก็หมายความว่าสัมมาสังกัปปะสัมมาทิฏฐินี้อยู่ในระดับที่เรียกว่า เป็นโลกุตระแล้วไม่ใช่โลกิยะแล้ว ก็โลกุตระระดับหนึ่งนะแต่ยังไม่สมบูรณ์หมายความว่าทิฏฐิก็ต้องสมบูรณ์ แล้วก็ ไม่แปรผันด้วยนะ ส่วนโลกิยะนั้นมันแปรผันได้นะ แต่โลกุตระนั้นจะไม่แปรผัน ก็แสดงว่า สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะก็เกิดขึ้นเพียงแต่ยังไม่สมบูรณ์เท่านั้นเอง พระสกทาคามีก็อย่างนั้น พระอนาคามียิ่งไปใหญ่เลย เพียงแต่ยังไม่สมบูรณ์เพราะอะไรเพราะว่า สังโยชน์ที่5ข้อเนี่ยยังไม่หมด เป็นหมดที่ตัวพระโสดาบัน ก็ต่อไปถามว่าสุกรมัทวะคืออะไร สุกรมัทวะก็ที่จริงก็คือเนื้อสุกรอ่อนนั่นแหละ มันก็ไม่อื่นมาจากเนื้อสุกรอ่อนหรอกแต่ว่า คนก็ไปสร้างปัญหาขึ้นมาเพื่อจะดึงพระพุทธเจ้าพวกนักมังสวิรัตินะ เพื่อจะดึงพระพุทธเจ้ามาให้เป็นพวกเพื่อจะเห็นว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นนักมังสวิรัติอันดับหนึ่งของโลก ไม่หรอกพระพุทธเจ้าไม่ใช่มังสวิรัติหรอก พระเจ้าบิณฑบาตนะฮะ ใครถวายยังไงก็ฉันอย่างนั้นสวยอย่างนั้น แล้วก็มีเรื่องเยอะนะพระเทวทัตมาขอพระพุทธเจ้าบัญญัติวัตถุ5ประการข้อสุดท้ายก็ห้ามฉันปลาฉันเนื้อพระพุทธเจ้าไม่อนุมัติสักข้อนะ แต่ว่าใครต้องการปฏิบัติก็ได้มันเป็นวัดปฏิบัติที่สามารถขัดเกลากิเลสได้ หรือคราวหนึ่งพระอุบลวรรณาเถรีไปพักอยู่ที่ ป่าอันธวัน พวกโจรขโมยควายไปฆ่ากันในป่า เราพอแบ่งเนื้อกันเสร็จบังเจอภิกษุณีมันเขินได้ไงไม่รู้นะ ก็เอามาถวายภิกษุณี พระอุบลวรรณาท่านก็เอามาโดยฤทธิ์นะมาถวายพระพุทธเจ้า มาทำถวายพระพุทธเจ้า พุทโภชนะที่ประณีตนะ9ประการพระเจ้าทรงอนุญาตไว้นะ เนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยปลาเนื้อนมสดนมส้ม บาลีเรียกว่าสปีนวนีตังเดลังมัตุภานิตังมัชโชมังสังคีรังดชิ มันไม่มีเรื่องปฏิเสธเรื่องปลาเรื่องเนื้อหรอกเรื่องปลาเรื่องเนื้อในเมืองอินเดียเนี่ยมันเริ่ม ไม่ใช่เรื่องเนื้อนะฮะไม่ใช่เรื่องปลานะเรื่องเนื้อ เนื้อในอินเดียเนี่ยเขาปฏิเสธตั้งแต่สมัยพระเจ้าอโศกพ.ศ.ประมาณสัก200กว่านะฮะ200คิดว่าประมาณสัก250 50ขึ้นไปนะ เขาเรียกว่ากฎมาคาตะอยู่ในศิลาจารึกแปลว่าห้ามฆ่า ทีนี้ที่เกิดขึ้นในประเทศจีนเนี่ยมันเกิดขึ้นสมัยพระเจ้าเหลียงบุเต้พ.ศ.ประมาณ 1500 เป็นการปรารภถึงว่าคนจีนเนี่ยมันกินสัตว์คือโคควายซะเยอะเลย และทำให้สัตว์เหล่านี้ ไม่มีในการภาคเกษตรกรรมมันมีปัญหา มันโตไม่ทันกินได้เยอะเลย พระเจ้าเหลียงบุเต้ก็มาปรึกษากับพระสงฆ์ขอให้ช่วยรณรงค์ แต่เพื่อให้ขลังมันต้องอ้างพระพุทธเจ้านะต้องอ้างพระพุทธเจ้าทั้งหมดแต่ถ้าอ้างแล้วมันก็ขลัง พระจีนก็ช่วยกันนะ ช่วยกันแต่งเป็นตำราขึ้นมาอ้างเรื่องราวต่างๆเยอะแยะ แล้วก็ตัวเองก็ทำเป็นตัวอย่างพอทำเป็นตัวอย่างในเมืองหนาวนะฮะ เมืองหนาวปรากฏว่ามันร่างกายนี่ต้องการอาหารเยอะ ก็ต้องเผาผลาญต่างๆ ท่านเหล่านี้จึงมีอาหารมื้อที่เป็นยาคือกินอาหารมื้อเย็นนะ ตอนท่านทลายลามะมาพักที่วัดวรเนี่ย ตอนนั้นมาเข้าผ่าตัดอยู่โรงพยาบาลไม่ใช่จุด พระก็บอกโอ้ฉันเต็มที่เลย ฉันตอนกลางคืน เพราะมันอยู่ไม่ได้นะฮะ ร่างกายมันต้องการอาหารและตัวเองอยู่เมืองหนาว เมืองหนาวนี่ใช้อาหารมากกว่าเมืองร้อนนะ งั้น กฎตรงนี้มันก็พยายามที่จะอธิบายแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในที่ต่างๆเลยก็ อธิบายเป็นสามแนว จริงๆเนี่ยเนื้อสุกรอ่อนเนื้อลูกสุกรเนี่ยพอดี มันค้างคืนไว้ ก็ทำให้มีปัญหาเวลาเสวยออกไปพระเจ้าเองก็ทรงรู้นะแต่ว่า ก็จะนิพพานแล้ว ก็ตั้งพระทัยไว้ว่าตอนกลางคืนเนี่ยนะจะนิพพานแล้วไม่ได้แปลกอะไร จะร้องศรัทธาเขาไม่รู้ว่าเจตนาดี รู้ข่าวว่าพระพุทธเจ้าทรงประชวรก็ต้องการจะปรุงอาหารแบบบำรุงนะฮะ ถวายให้มันไม่ได้พิเศษอะไรไม่ได้แปลกอะไรเนี่ยนะ แล้วก็ อธิบายเป็นเห็ดชนิดหนึ่งที่หมูชอบกินนะอธิบายไปสุกรมัทวะมันก็ชัดเจนนะฮะ มัทวะแปลว่าอ่อนนะ สุกระก็คือสุกรนะสุกรอ่อนคือเนื้อสุกร สุกรเล็กๆอ่ะสุกรโตไม่โต แต่อย่างหนึ่งก็บอกว่าเป็นชื่อของยา ก็พยายามที่จะอธิบายเป็นยา อธิบายกันสามแนวนั้นอย่าลืมนะเป็นวิธีการ ที่จริงค่อนข้างฉ้อฉลนะไม่สุจริต เพราะว่ามัน ไม่สามารถปฏิเสธการเสวยปลาเสวยเนื้อของพระพุทธเจ้าได้หรอก เพราะมีพระสูตรเยอะแยะไปหมดเลย ที่ยืนยันพระวินัยปิฎกก็ยืนยันพระสูตรก็ยืนยัน แล้วก็ทรงอนุมัติเนื้อปลาเนื้อที่ภิกษุไม่ได้เห็นไม่ได้ยินไม่รังเกียจสงสัยว่าเขาฆ่าถวายท่านโดยเฉพาะแล้วก็ให้ฉันได้ ต้องฟังทั้งหลาย รายการตอบปัญหาในวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเป็นเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี